ต่อมานะคะเราจะกลับมาทบทวนเรื่องที่เรียนกันไปแล้วเนาะเรื่องลำดับเลขคณิตนะคะลำดับเลขคณิตเนี่ย ก็จะเป็นลำดับที่มีผลต่างร่วมถูกไหมคะมีผลต่างร่วม แล้วก็มีสูตรคือ ใช้ d แทนสัญลักษณ์เนาะแล้วก็มีสูตรคือพจน์ที่ n คือ an เท่ากับ a 1บวก n ลบ1คูณ d หรืออีกสูตรหนึ่งคือ am เท่ากับ ap บวกด้วย m ลบ p คูณ d เมื่อ m มากกว่า p นะคะ สูตรนี้ใช้เมื่อเราไม่รู้ a 1เนาะ ทีนี้เราก็มาดูโจทย์กันให้นักเรียนนะคะ ลองหยุดวิดีโอแล้วก็ลองทำเอง โจทย์ที่ครูเลือกให้ก็จะเป็นมีเขียวๆอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะคะ ตัวอย่างที่1เนาะ อันนี้มาถึงเราก็ใช้สูตรที่ครูบอกเลย am เท่ากับ ap บวก m ลบ p คูณ d นะคะ ตัวอย่างที่1บอกว่าเรารู้พจน์ที่8ถูกไหมคะ พจน์ที่8เท่ากับ20 พจน์ที่15เท่ากับ34แล้วเขาก็ให้หาพจน์ที่4มาถึงนะคะ เราไม่รู้ a 1ถูกไหม แต่เราอยากรู้ d ถูกไหมคะ ก็เริ่มที่ a 15นะคะ เท่ากับ a 8บวก15ลบ8เนาะ คูณ d 34ก็เท่ากับ20บวก 7d d ก็เลยเท่ากับ14ส่วน7ถูกไหมคะ14ส่วน7 d เท่ากับ2ทีนี้ a 4หายังไง เราต้องไปหา a 1ไหมคะ เราต้องไปหา a 1ไหม ไม่ต้องนะคะ เราก็เริ่มจากเรารู้ a 8ถูกไหม รู้ a 4บวกด้วยกี่ d คะ ก็ต้องบวก 4d ถูกไหม a 8ก็เป็น20 a 4อยากรู้ บวก 4d ก็คือ4คูณ2เพราะฉะนั้น a 4ก็เลยเท่ากับ12ตอบแล้วก็สรุปนิดนึงก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นพจน์ที่4คือ 12 เราก็ตอบ โอเคไหม ต่อไป ไหนอีก มาดู ตัวกลางเลขคณิตนะคะ ตัวกลางเลขคณิตทำยังไง สูตรว่าอะไร หาถ้ามีลำดับเลขคณิต 3 ตัวถูกไหมคะ ตัวกลาง x จะหาได้จาก a บวก b ส่วน 2 แต่ถ้ามีมากกว่า 1 ตัวเนี่ย ตัวกลางมี k ตัวถูกไหมคะ k พจน์ ก็จะหา d ก่อนค่ะ d หาจาก b ลบ a ส่วน k บวก 1 แล้วเราก็นำ d ไปบวกระหว่าง a กับ b โอเคไหม มาลองทำข้อ 2 กันนะคะ ข้อ 2 บอกจงหาตัวกลางเลขคณิต 4 ตัวระหว่าง 6 กับ 16 แสดงว่าอย่าลืมหยุดแล้วลองทำเองดูนะคะ หากระดาษมาแล้วลองทำดู แสดงว่ามันน่าจะเป็นลำดับแบบนี้ถูกไหมคะ a x 1 x 2 x 3 แล้วก็ x 4 เนาะ แล้วก็ค่อยเป็น b โดยที่ a เนี่ยเป็น 6 b เป็น 16 ถูกไหมคะ d หาได้จาก b ลบ a ส่วน k บวก 1 d ก็เลยเท่ากับ ตอนนี้เรามีพจน์ทั้งหมด k เท่ากับ 4 ถูกไหมคะ b เป็น 16 a เป็น 6 ส่วน 4 บวก 1 d ก็เลยเท่ากับ 10 ส่วน 5 ถูกไหม เพราะฉะนั้นตัวกลางเลขคณิต d เป็น 2 เนาะ เพราะฉะนั้นตัวกลางเลขคณิต ก็คือ อะไรบ้างคะ 6 ใช่ไหม 6 บวกไปอีก 2 ก็เป็น 8 8 บวก 2 เป็น 10 10 บวก 2 เป็น 12 12 บวก 2 เป็น 14 ถ้าบวกไปอีก 2 ก็จะเป็นตัว b เป็น 16 ถูกไหมคะ ประมาณนี้เนาะ ก็อย่าลืมท่องสูตรกันนะคะ ต่อไป ดูแบบฝึกหัดท้ายบทเนาะ ดูข้อ 2 ค่ะ ถ้าพจน์ที่ 3 และพจน์ที่ 16 ของลำดับเลขคณิตเป็น 8 และ 47 ตามลำดับจงหาพจน์ที่ 100 พจน์ที่ 3 ถูกไหมคะ a 3 เท่ากับ 8 a 16 เท่ากับ 47 เราก็จะได้ว่า อะไร a 16เท่ากับ a 3ถูกไหมคะ บวกเท่าไหร่ 13d ข้อนี้เราไม่รู้ a 1ถูกไหมคะ ครูก็เลยใช้สูตร am เท่ากับ ap บวก m ลบ p คูณ d หรือที่เราใช้วิธีการสังเกตเอานะคะ ว่า 13 เนี่ย บวกกับ 3 มันต้องเท่ากับ 16 แล้วไงต่อ เราก็จะได้ว่า a 16เป็น 47 ถูกไหมคะ a 3เป็น 8 บวก 13d 47 ลบ 8 เท่ากับ 13d 39 เท่ากับ 13d d ก็เลยเท่ากับ 3 หาพจน์ที่100ก็เหมือนเดิม a 100เท่ากับ เอาตัวไหนมาใช้ก็ได้ค่ะ ใช้ a 3ก็ได้ใช้ a 16ก็ได้นะคะ ครูก็ใช้ a 3แล้วกันนะ a 3บวก 97d ก็เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 8 บวก 97 คูณ 3 ถูกไหมคะ a 100 a 100ก็เลยเท่ากับ 8 บวก 7 3 21 ทด 2 9 3 27 28 29 291 นะคะ a 100ก็เลยเท่ากับ 299 ถูกไหม โอเค คิดได้ตรงกันไหมคะ ขอดูก่อนนะ ต่อไปดูข้อ 3 นะคะ จำนวนที่หารด้วย 7 ลงตัวตั้งแต่ 1,100 ถึง 1,000 นะคะ หารด้วย 7 ลงตัว อ่ะ มาดูกัน พิจารณานะคะ จำนวนที่หารด้วย 7 ลงตัว ก็จะมีตั้งแต่เท่าไหร่คะ 105 ปะ 105 ถูกไหมคะ นี่เขาใช้คำว่าตั้งแต่ถูกไหมคะ 105 แล้วก็บวกไปอีก 7 ก็เป็น 112 ใช่ไหม ไปเรื่อยๆ ถูกไหมคะ 119 ไปเรื่อยๆ 1,000 ใช่ไหมคะ ก็หารด้วย 7 7 1 7 เป็น 300 7 4 28 20 7 2 14 6 142 คูณ 7 ก็ได้ 7 2 14 ทด 1 7 4 28 29 2 7 1 7 8 9 9 9 4 นะคะ 994 ครูรีเช็คก่อนนะ 994 ก็เป็นจำนวนสุดท้ายถูกไหมคะ ที่ 7 หารลงตัว ที่เป็นจำนวนตั้งแต่ 994 โอเค เราก็จะได้ an เท่ากับ a 1บวก n ลบ 1 คูณ d an คือ 994 ถูกไหมคะ a 1คือ 105 บวก n ลบ 1 คูณจาก 105 ไปหา 112 ก็เป็น 7 นะคะ หลังลบหน้าเนาะ ก็เป็น 7 คิดเลข 994 ลบ 105 นะคะ 994 ลบ 105 เท่ากับ 889 คูณด้วย n ลบ 1 คูณ 7 ย้าย 7 ไปหารก็ได้ 127 เท่ากับ n ลบ 1 n ก็เลยเท่ากับ 128 เพราะฉะนั้นสรุปคำตอบนะคะ จำนวนที่หารด้วย 7 ลงตัว ตั้งแต่ 100 ถึง 1,000 มี 128 จำนวน ต่อไปดูข้อ 7 นะคะ ข้อ 7 จงหาจำนวนจริง x y ที่ทำให้ 1 x y และลบ 64 เป็นลำดับเลขคณิต เราก็มาดูกันว่าเรารู้อะไรบ้าง เจอตัวเลขแบบนี้นะคะ สังเกตว่าเรารู้ a 1ถูกไหมคะ อันนี้เป็น a 2นี่เป็น a 3อันนี้เป็น a 4เราก็จะได้ว่า a 4เนี่ยมันเท่ากับ a 1บวก 3d ถูกไหม a 4ก็เลยเท่ากับลบ64 แทนค่าไปค่ะ 1บวก 3d ลบ65 เท่ากับ 3d d ก็เลยเท่ากับลบ65 ส่วน 3 เหมือนเดิม คิดเหมือนเดิม ต่อไปก็ ให้นักเรียนนะคะ หา x เนาะ x ก็หาจาก 1 บวก d ถูกไหมคะ ก็เท่ากับ 1 บวกลบ65 ส่วน 3 ก็เท่ากับเท่าไหร่ คิดอย่างรวดเร็ว 3 บวกลบ65 ส่วน 3 เท่ากับลบ62 ส่วน 3 ก็ได้ x แล้วเนาะ ต่อไป y ก็เท่ากับ x บวก d ถูกไหมคะ ก็เลยคิดได้เป็น เท่าไหร่เอ่ย ลบ62 ส่วน 3 บวกด้วยลบ65 ส่วน 3 ก็เท่ากับลบ127 นะคะ ส่วน 3 ก็ได้ x y แล้ว โอเคเนาะ ต่อไปดูโจทย์เสริมกัน ให้4พจน์แรกของลำดับเลขคณิตเป็น 8 คราวนี้ก็เหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ คล้ายๆกันเนาะ หา a กับ b a บวก b นะคะ ก็ให้ตัวนี้เป็น a 1ตัวนี้เป็น a 2 a 3แล้วก็ a 4หา d ก่อนอันดับแรก a 4ก็เท่ากับ a 1บวก 3d a 4เป็น 23 d เป็น 8 บวก 3d ก็จะได้ 15 ถูกไหมคะ เท่ากับ 3d d ก็เลยเท่ากับ 5 ในเมื่อ d เป็น 5 แล้วนะคะ มาดูลำดับกันนะคะ เราจะต้องคิดว่า a 2นะคะ เท่ากับ 8 บวก d ถูกไหมคะ a 2คือ a บวก 1 ถูกไหม เท่ากับ 8 บวก 5 ถูกไหมคะ a ก็เลยเท่ากับ 13 ลบ 1 a เท่ากับ 12 ต่อไป เราจะได้ a เท่ากับ 12 นะคะ เพราะฉะนั้นพจน์ที่ 2 ก็จะเป็น 13 ถูกไหม พจน์ที่ 2 เป็น 13 เนาะ ต่อไปหา a 3นะคะ เท่ากับ a 2บวก d ถูกไหมคะ a 3คือ b ลบ 2 เท่ากับ a 2คือ 13 บวก d เป็น 5 นะคะ ก็จะได้ b ลบ 2 เท่ากับ 18 b ก็เลยเท่ากับ 20 นะคะ ได้ a และ b แล้ว เพราะฉะนั้นค่ะ a บวก b ก็เลยเท่ากับ 12 บวก 20 นะคะ เท่ากับ 32 ตอบเรียบร้อย โอเคไหม ต่อไป โจทย์ข้อถัดไป ข้อ 2 นะคะ ผลบวกของ 5 ลำดับเลขคณิตผลบวก 5 พจน์แรกเนาะของลำดับเลขคณิตลำดับ 1 เป็น 100 ก็คือ a 1บวก a 2บวก a 3บวก a 4บวก a 5เท่ากับ 100 ถ้าลำดับเลขคณิตนี้มีพจน์ที่ 100 ก็คือ a 100 เนาะเท่ากับลบ 174 จงหาผลต่างร่วมหา d ก็มาดูกันค่ะ เวลาเจอโจทย์ที่เป็นตัวแปรบวกกันคี่ตัวอย่างเงี้ยค่ะ อย่างอันนี้มี 5 ตัวใช่ไหมคะ หรืออย่างเรื่องลำดับเรขาคณิตที่เราเรียนกันไปแล้วที่มี 3 ตัวอย่างเงี้ย เรามักจะแปลงให้ทุกพจน์เป็นตัวตรงกลางเนาะ เราก็มาดูกันนะคะ a 1เนี่ย มันเท่ากับ เราไล่จาก a 5ดีกว่า a 5มันเท่ากับ a 3บวก 2d ถูกไหมคะ ครูจัดรูปให้อยู่ในรูปของ a 3เพราะ a 3เป็นตัวตรงกลางนะคะ a 3เป็นตัวตรงกลาง ต่อไป a 4เนี่ย มันอยู่ในรูปของ a 3บวก 1d ถูกไหม ต่อไปค่ะ a 3มันเท่ากับ a 2บวก d ถูกไหมคะ a 2มันก็เลยเท่ากับ a 3ลบ d และสุดท้าย a 3เท่ากับ a 1บวก 2d a 1ก็เลยเท่ากับ เท่าไหร่เอ่ย a 3ลบ 2d ถูกไหมคะ จาก a 1จากตรงนี้นะ จาก a 5เนี่ย a 4 a 2แล้วก็ a 1เราเอามาเขียนสมการค่ะ เราก็จะได้เป็นอะไร a 1คือ a 3ลบ 2d ถูกไหมคะ บวกด้วย a 2คือ a 3ลบ d บวก a 3บวก a 3บวก 2d เดี๋ยวนะ a 4มันคือ a 3บวก d a 3บวก d แล้วก็บวกด้วย a 3บวก 2d จะต้องเท่ากับ 100 ถูกไหมคะ เนี่ยถ้ามีใครงงนะคะ อันนี้คือ a 1อันนี้คือ a 2อันนี้คือ a 4อันนี้คือ a 5นะคะ เป็น a 1 2 4 5 ที่แปลงร่างให้เป็นในรูป a 3แล้ว ทำไมต้องแปลง ก็ลองดูนะคะ ดูว่าเนี่ยมันเหลือแค่ 2 ตัวแปรแล้วถูกไหมคะ a 3กับ d แล้ว d นี้ก็ตัดกับ d นี้ d นี้ก็บวกลบกับ d นี้เป็น 0 แสดงว่าเราเหลือ a 3กี่ตัว 1 2 3 4 5 เราก็จะได้ว่า 5 a 3เนี่ย เท่ากับ 100 a 3ก็เลยเท่ากับ 5 2 20 นะคะ ได้ a 3เป็น 20 แล้ว จากนั้น เขาบอกอะไรอีก เขาบอกว่า a 100เท่ากับลบ174 สูตรเดิมเลยนะคะ a 100ก็ต้องเท่ากับอะไรเอ่ย เรารู้ a 3ใช่ไหมคะ a 3บวกกี่ d ก็ 100ลบ3ก็ได้ 97d ถูกไหมคะ หา d ได้ยัง แทนค่าไป ลบ174 ก็เท่ากับ 20 บวก 97d ลบ194 เท่ากับ 97d d ก็เลยเท่ากับลบ2เพราะฉะนั้นผลต่างร่วมก็คือลบ2นั่นเอง ไม่ยากมากเนาะ โอเค